ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ เป็นทุเรียนแคระนะคะ เป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ สายพันธุ์เรารับมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ปลูกทุเรียนแคระปลูกง่ายโตไวให้ผลผลิตไวนะคะ ปลูกไม่เกิน สอง ปีให้ผลผลิตแล้วสำหรับทุเรียนสายพันธุ์แคระนะคะ จะมีแคระอินโดหมอนทองแคระมูซังคิงแคระแล้วก็มีแดงอินโดแคระนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ชุดนี้ต้นละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกกันเลยนะคะสำหรับไม้ชุดนี้ใบกำลังแก่พร้อมปลูกนะคะเนี่ยใบเพิ่งแก่ได้เข้า หนึ่งถึงสอง วันเองนะคะ เราก็เลยมารีวิวถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูเผื่อลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกดูนะคะลำต้นของเขาแข็งแรงมากสำหรับทุเรียนแคระปลูกง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะ อันนี้ชุดนี้คือใบแก่จัดแล้วนะคะ เรายังไม่ให้ปุ๋ยนะคะ เผื่อลูกค้าที่ต้องการที่จะเอาไปปลูกแบบส่งแบบแผกลงกล่องแบบนี้นะคะ ไม้จะได้ไม่ต้องส่งยอดอ่อนนะคะ ลูกค้าเอาไปก็ปลูกได้เลยนะคะ ใบแก่นะคะ ถึงใบอ่อนก็ไม่สลดนะคะสำหรับทุเรียนแคระนะคะ เพราะว่าเขาทนมากทนต่อสภาพอากาศทนต่อพื้นที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ชุดนี้ต้นละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ต้นละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น ไซส์แปดสิบเซนนะคะ ทุเรียนแคระอินโดนะคะ หมอนทองแคระชุดนี้จะเป็นหมอนทองแคระฝั่งนี้จะเป็นแคระอินโดนะคะ เรามีครบทุกสายพันธุ์สำหรับทุเรียนของอ่าอินโดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ต้นละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นกระโดงทุกต้นนะคะ ชุดนี้รอบนี้คัดกระโดงทรงกลมมาทุกต้นเลยนะคะ เราเปลี่ยนใช้ถุงเบอร์สิบนะคะ พร้อมปลูกแล้วตอนนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะ แคระอินโดหมอนทองแคระเป็นทุเรียนแคระนะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ปลูกได้ทุกสภาพอากาศทุกสภาพพื้นดินปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ เราบริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนบอกว่าไม่อยากให้จัดส่งต้องการมาเลือกต้นไม้เองหน้าร้านแวะมาได้ทุกวันร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ เรามีพันไม้ทุกชนิดนะคะ พันไม้ผลทุกชนิดนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็เดินทางมาคัดเลือกได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านอยู่อำเภอมาบตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ ร้านอยู่ใกล้กับที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่า add ไลน์มาเอา location จากน้องแอดมินได้เลยนะคะ